สวัสดี เราชื่อบูรพา นี่คือโลกที่ผมอยู่ ใช่ ผมคืออนาคตของพวกคุณ ในโลกที่ผมอยู่ มันเริ่มต้นมาจากพวกคุณ เพราะมีพวกคุณ จึงมีพวกเราในวันนี้ แม่บอกทางเอเจนซี่ให้เปลี่ยนเพื่อนไซเบอร์ให้ผมหน่อย ผมไม่ชอบคนนี้ เขาดูไม่ตอบโต้อะไรเวลาที่ผมเหงา งั้นผมขออยู่คนเดียวก็ได้ครับ อยู่เล่นกับหมาหุ่นยนต์ไปก่อน เท่านี้นะครับแม่ สวัสดีในโลกที่ผมอาศัยอยู่ โลกใบเดียวใบเดิมกับที่พวกคุณอาศัย แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิม คือพวกคุณในวันนั้น ได้สร้างชีวิตพวกเราในวันนี้ ชีวิตที่เพียงแค่ดีดนิ้ว ทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ เราสามารถไปไหนก็ได้ ไปได้ไกลถึงอวกาศ ไม่สิ กาแล็กซี่อื่นเราก็ไปถึงมาแล้วตอนนี้พวกคุณคงกำลังวางแผนไปสู่ดาวดวงใหม่ บ้าน พวกเรามีทุกอย่าง แต่ดูเหมือนมีสิ่งหนึ่งที่ขาดหาย คือชีวิต ผมจะไปตามค้นหาความสุขของชีวิต ทางเดียวที่จะทำได้ ผมจะย้อนเวลากลับไป